เมตตาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่หญิงสุรินทร์หญิงช้าง
ฮิง
วันนี้นะคะแม่หญิงมีผลไม้รวมนะคะ มีทั้งข้าวโพดโอ้เดี๋ยว มีทั้งข้าวโพด มีทั้งกล้วยนะคะ มะม่วงแล้วก็แตงกวานะคะ มาให้น้องเมตตามหาเฮงนะคะ เดี๋ยวเรา จะบอกว่าเราไปป้อน หนูว่าเขาก็กินเองได้แหละ แต่ว่าเราอยากป้อนไง โอเคเนาะนอนลง หนูจะเกินไปแล้วนะ อ่ะนอนลงละนอนลงนอนลงนอนลงนอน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 เออนอนเออเก่งมากค่ะ อย่างนี้แหละเขาเรียกว่านอน ไม่ต้อง
เสียงใครนี่ เสียงคุณแม่หรือเสียงเมตตาจ๊ะ
เสียงน้องเมตตาตดจ้า อ่ะอ่ะบนสูงแล้วบนสูงดีๆเถ่าเดี๋ยวเดี๋ยวป้อนเอง เดี๋ยวป้อน เดี๋ยวป้อน บนสูงค่ะบนสูงค่ะนี่ผลไม้ให้น้องเมตตาค่ะ ทุกคนวันนี้มีทั้งข้าวโพดมีทั้งอ่ามะม่วงกล้วยแตงกวานะคะ มาให้น้องนะคะ ฟินฟินไปเลย กินเยอะๆไปเลยนะ เด็กดีนะไม่ป้อนแล้วจับเอาเองเลย อ่ะ อร่อยใช่ไหม ไปนั่งฝั่งนู้นก็ไม่ได้เลยโอ้ กินมุมมามเลยนะเนี่ย เอา ไปขี่ไม่ตาก็ไม่กลัวว่าจะลงไม่ได้
<laughs>
เคยขี่แล้วไม่ให้ลงเลยตอนนั้น โอ้
ตอนน้าตาอยู่ด้วยเนาะ
เออ เออเก็บมาเก็บเออเออเออเก็บมาเก็บมาเออ เออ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 เก็บมาเออเออเออนั่นแหละเออเออนั่นแหละเออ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 เก็
เอ๊ะ
บ เออ เออนั่นแหละเออเออเออนั่นแหละเออ
เอ๊ะ
เออ ใครเก็บตะกร้าไม่ใช่ว่าให้กัดโอ้ตายแล้ว
เก่งมากเก่ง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 
เออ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 นั่นแหละเออนั่นแหละเออเออเออพังของกูมาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยไม่ได
โอ้
้
พอใจแล้ว
โอ้ ย อ๋อ ไม่เอาไม่เอาถอย ถอยถอย
ได้ซื้อใหม่
ถอยถอย
ได้ซื้อใหม่จริงด้วย
ถอยถอยเลยถอยเลยถอยละเออถอยละเออนางเก่งจังเลยเนาะเออ
เอ้ยโอ้มันเอามา เอ๊ะเป็นอะไร
มา ถอยไป ถอยมามาไม่มาไม่ได้มา มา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 ไปไปนะไปละไปมามา มามา เออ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 เก่งเออเออจำไว้เด้ จำไว้เด้อจำไว้ว่าอย่าทำ อย่าทำเข้าใจไหม เนาะ
เหมือนฟังอ่ะ
ดีเหมือนกันกูเจ็บเหลือเกินตะกร้านั่นน่ะ
เออจะได้ซื้อใหม่
แดงตลอดเลย
พอดีเลยไปซื้อใหม่
เอออ่ะเบนมาเบนมาเออเบนมาเบนมาเออเบนมาเบนมาเออนักเลงเนาะ เออกางเกงข้างขาดข้างเดียว อ่ะเอาตะกร้านั่นแหละ เออ